ไหว้พระเถอะ
คุณแม่ไปถือศีลเสียนานเลยนะขอรับ
จิตใจแม่ก็สบายขึ้น มีส้มไปคอยดูแลแม่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร ขากลับฉันได้แวะตลาดได้ผ้ามาหลายผืน แม่เกษราลองไปเลือกดูไหมเผื่อถูกใจผืนไหนฉันจะยกให้
ขอบคุณมากจ้ะท่านผู้หญิง
ไปเถอะ ลองเลือกดูนะ
เกิดอะไรขึ้นหรือปิ่น บอกฉันที
นี่มาถูตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้เอาให้เรียบร้อยเลย มาตรงนี้อีกหน่อยนึงนี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ตายแล้ว ท่านผู้หญิงเจ้าค่ะท่านผู้หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าคะท่านผู้หญิงท่านผู้หญิงท่านผู้หญิงเจ้าค่ะ
ท่านผู้หญิง
ท่านผู้หญิงคงจะตกใจจะเป็นลมล้มไปอะเจ้าค่ะ ค่อยๆเจ้าค่ะ
ท่านผู้หญิงเจ้าค่ะ บ่าวไม่ได้ตั้งใจ บ่าวไม่ได้ตั้งใจเจ้าค่ะท่านผู้หญิงท่านผู้หญิงยกโทษให้บ่าวด้วยนะเจ้าค่ะท่านผู้หญิงบ่าวไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ท่านผู้หญิง ไม่ได้เป็นอะไร แค่ตกใจ ถือซะว่าเจอเคราะห์เล็กเพื่อสะเดาะเคราะห์ใหญ่จะได้หรือไม่อย่าไปลงโทษบ่าวมันเลยมันไม่ได้ตั้งใจหรอก
แม่เกษราช่วยฉันเอาไว้ แม่เอ่ยปากขอสิ่งใด ฉันก็จะยกให้ ไม่เอาโทษอันใดนางส้มมัน
ท่านผู้หญิง บ่าวกราบขอบพระคุณมากเจ้าค่ะท่านผู้หญิงบ่าวขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ
นางส้ม เองต้องขอบพระคุณแม่คุณเกษราด้วยสิถึงจะถูก เขาอุตส่าห์ช่วยพูดให้เองนะนางส้ม
ข้าขอบคุณ แม่คุณมากนะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก หมดเรื่องหมดราวแล้ว ฉันขอตัวก่อน
เดี๋ยว ฉันก็ต้องขอบใจแม่เกษรามากที่ช่วยฉันเอาไว้ ปิ่น
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปหายาแก้ปวดแล้วแก้ฟกช้ำที่ดีที่สุดในเรือน แล้วก็ไปทาให้แม่เกษราด้วยล่ะ
เจ้าค่ะ แบบนี้เลยเจ้าค่ะ
ท คือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง